การ์ดมึงใบเดียวไอ้เหี้ยแปะโซอาทีเดียวดับเลยเนี่ย
ครับ PotGy Channel วันนี้หลังจากที่ประสบความล้มเหลวในการใช้ GoPro ไปแล้วเรา
จริง
พลาดครับ
จะมาถ่ายกันด้วยกล้องมือถือธรรมดา
พลาดครับพลาดตรงที่ว่าแม่ง
และคลิปกระโปรงนะ
นึกว่ามันปรับมุมกล้องครับแล้วมันไม่ได้ปรับครับ
โอเคเริ่มเลย
เลยกดอัดใหม่ครับแพ้ เพลงเลยครับเดี๋ยวค่อยรอบหน้าค่อยลองใช้นะ
สี่ครับผม
รอบหน้าจะเตรียม
อ่ะ
เท่าเดิม
จะเตรียมเมมมาให้นะครับ
มึงก็สี่กับห้า
เอาแบตแบตด้วยนะ
พี่เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ซื้อเมมใหญ่ๆใส่ด้วย
แลนด์ แวนการ์ด
โง่พี่คลิปเหมือนเดิมเลยผมพูดพอได้สี่พอได้ห้า
ร้อยยี่แปดอ่ะ พันหนึ่งอ่ะ
อสุรกายผู้โดดเด่นฮอราวา
ผมคือแบ็คเคิร์ดมูริเอลถ้าคนเล่นเฟ
ฮอราวา
โน
จะรู้มูริเอลคือใคร
มอง มองไม่เห็นเลย
มันก็แค่ไอชอบแอตโตโฟ
เปลี่ยนไปหนึ่ง
มองไม่เห็นเลย
ฮะเก
การ์ดไอ้บอสอะมองไม่เห็นเลย
มันเกอย่างนั้นเหรอ
มันก็
ไม่ได้เกย์แอตโทโฟมันเป็นเพศแอตโทโฟ
มัน ไม่แต่ไอมูริเอลมันคือสตาร์สตาร์เป็นทีมคานเดียซึ่งมัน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 ตาแอตโตโฟ เพราะบทหนึ่งมันมันทำตามตัวอุ้ย น่าจะน่าจะไปเร็ว
นี่ใช่ไหมคือสิ่งที่มันลืมไว้
ใช่ใช่แป้งแป้งกับนม
ใช่ มัน อืมก็ว่าอยู่
ตกใจน้องน้องหงนม
จะถามมันอยู่ว่ามันไม่ได้เอาไปหรอแล้วมันบอกให้เอาไปไหมไปด้วย
เมื่อกี้ไงที่มันโทร
อืม ใช่มันบอกให้แป้งเก็บไว้ให้มันด้วย
ไอ้นมอ่ะ
แล้วนมอ่ะ
นมให้พี่กิน
แดกซะ
แดกซะ
ใส่โนใส่ใส่นั่นมาละ
ตู้เย็นไว้ก่อนดิ
ไม่ใช่ใส่น้ำแข็งมาละเดี๋ยวทำให้
บอสโกงอ่ะ มึงส่งกลับด้านให้กูเนี่ย
มาร์กเห
ไม่รู้
ชัดเลย
รอแค่นี้มาร์กการ์ดเหรอ
เราอะมาก็เราเราอะโทษคนเดิน
เออมันกลับมาทั้งเด็กเลย
ไอ้บอสไอ้ชั่ว
ยื่นไงก็ยื่นไงยื่นไงกลับอะครับ
แม่งเอาอ๋อแสดงมันเอาไปสับไม่ครบมาทิ้งไว้ใบหนึ่ง
อาจะ
เออทั้งเด็กอ่ะคือมันส่งมาด้านเนี้ย
ทำไม ก็พี่ยื่นมาแล้วก็เอาตามที่ถนัดมือไป
สักทีสักที
ดอ
มึงอะสักทีบอส ก็สวยดีนี่
ดีแล้วเมื่อกี้แค่เอาคลิปเมื่อกี้ลงผมจะบอกเลยเราจะเห็นกับการเล่นดูแบบเด็กบีทีดูสิ
อ่า
แต่ตอนเนี้ย
ผ่านเลย
มึงจะโปกมากเพราะว่าถ้ามึงจั่วไม่เอาเหี้ยเจอ
เฮ้อ
สองสองสอง
เฮ้ย นี่มันเทาเซอร์ perfect rice
เดี๋ยวนะมึงสองอันเลยไม่ใช่เหรอบอสใช่ไหม
อะไรนะ อะไร
อ๋อมีเหรอ
มีมีมี
ชี้
ถ้าคลิปนี้คลิปนี้มันก็ไม่เกินไปนะพี่
เข้าเลย คิดทางแวน
ต่อแหละจังวะ
ก็
หาคลิปมันไปดีแล้ว ใช่ไอ้ใบนี้ที่ที่มันทาไรเนี่ยไม่เอาที่หลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ชี้ถัง
ไม่ใช่ที่ถามที่ถามสกิลก่อนไลฟ์เฟส เข้าโซ่เลดเลียฝ่ายทั้งหมด นะจวนหนึ่งก่อน เออ ยืนสวย
บอกว่าถ้ามึงจะเคาน์เตอร์มึงต้องเอาทาจิสู้กับแมลง
อ่ะ
ก็เมื่อกี้มัน perfect light
ก็มันเป็นคอคาซัสกับแรด
อืม
ใช่ไงพี่บอย
มันเป็นด้วง
มันมันเป็นคอคาซัสกับแรด
อ่ะ
ก็ก็นั่นแหละด้วงคอคาซัสกับไอ้แรดแรดไอ้นั่นแหละ
อ๋อเมื่อกี้ลืม ลืมลืมใช้ลืมลืมไลท์
ไอ้ตัวใหญ่ๆอ่ะ
ไอ้ไม่ลืมไร
ไอ้ไทแรนโนซอรัสอะนะ
อืม
อันนี้เกียร์สอง
แล่นเหรอ
ไม่เห็นเนาะไอ้ตะกี้ตัวฐานก่อน
เออเป็นแรดเลย
แล่นเหรอ
ฮะ
เออ
ไอ้ตะกี้ตัวนี้ก่อนไอ้ตัวเริ่ม
ก็ตัวเริ่มมันก่อนไลฟ์เฟส
รวมกันห้าเขาเลย อ๋อเดี๋ยวนะรวมกันห้าเขาแรดสอง
อ๋อ
สกิลตัวเริ่มมันก่อนไลฟ์เฟส
ไอ้นั่นสาม
เจ็ดพันอย่างนี้ น่ารักอ่ะ ตายแล้วเถอะเราอะ
ทิ้งอะไรดีวะ
มาครับน้อง
เหมือนจะเป็นร้อนในก็ไม่เป็น
ทิ้ง
มันเป็นตุ่มขึ้นมาแล้วก็แบบเจ็บๆแล้วก็ไม่ไม่สุกไม่อะไร
ตีเวนขอห้าพัน
แต่กัด
อ่ะแวน
เลือดแตกเลย
เข้า เยอะไง ไลโตแบ็คครับ
เนี่ยแล้วให้ให้ฟอยไปไม่ใส่
อิเซล ไม่มีไม่ยังไม่มีเลิก
อ้าวยิงทำไมอ่ะ
ไม่เลิกบ้าอะไรเมื่อกี้มึงเก็บเด็กอยู่
มันต้องเช็ดซองก่อนฝุ่น
เลียดิเลีย
เออ
เหมือนแบบมีเครื่องบันทึกเสียงตรงเนี้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชม
บังกาวเนี่ยแทรก
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ไอร์แลนด์
ดูพลังแวน
บังกาวเนี่ยแทรก
เข้าเลย
ไรเช็คเกอร์คิดเข้าคิแวนพลังข้าง
ปิดก่อนจะแบตหมด
สแตนพลังแวน
มันหมื่นเจ็ดเลยทีเดียว
เล่นอย่างนี้ไง
ไปข้าง
พี่เสียบมือถือชาร์จแบตไว้แกก็เอาไปชาร์จมือถือตัวเอง
ผ่านแล้วจ้า
แล้วแทนที่แบตพี่จะเต็ม
บอยไม่เอาแบตไม่เอาที่ชาร์จแบตมา
เหลือสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ไลท์สกิล
บอยไม่เอาที่ชาร์จแบตมา
เออเลือกช่อง
ถ้าแบตถ้าแบตพี่ไม่ใหญ่นะเรียบร้อยเลยเนี่ย ดีนะแม่งแบตใหญ่
เออแปะไป เอาแล้วลอง
ดีนะผมใหญ่
แต่สั้น
ก็ใหญ่อะครับ
สายเราสั้นเหลือเกิน <laughs> สายแง่งเนี่ย
แค่นั้นก็ถึงคอแล้วอะครับ
สองเมตรป่ะล่ะ
โคตรเหี้ย
สองเมตรนั่นมันยิ่งกว่ายีราฟอีกบอสมึงเอาไปทำอะไรเนี่ย
สาย ก็สายช้าไงเดี๋ยวเล่นได้ง่ายนอนชาร์จปลั๊กอยู่ไกล
แล้วมึงจะไปนอนไกลปลั๊กทำไมในเมื่อมึงซื้อปลั๊กสามตาซื้อปลั๊กอะไรมาก็ได้มันก็ลากได้เหมือนกันนะ
สองเมตรนี่รัด
ดำเพื่ออะไรบอสทำจริง
รู้จักแบบหางไอ้นั่นเปล่าหางโงกุลอะรัดเอว
มันมันรู้สึกเหมือนแบบมันมันเป็นคนที่แบบ
เขา โซบาส
ก็ก็ก็อยากจะเสียบปลั๊กริมกำแพงอ่ะแล้วก็ลากสายมายาวๆ
ห้ามสแตน
เท่
คือมึงเอาปลั๊กสามตาเสียบจากที่รูกำแพงก็ลากปลั๊กไปตรงไหนก็ได้
คืออะไรวะกีรักเฟส
สกิลดักเฟส
ไม่ลงเหรอ
เท่
ไม่หลงไม่หลง เลือกหนึ่งแถวแถวนั้นห้ามสแตน
แถวได้อะไรขนมปัง
อืม
แต่ก็น่า
แปด
อ่ะปัง
เลือก
หมื่นแปดแวน
ปอนไป
ฮะ
ตีข้างอ่ะตีข้างดิ
หมื่นแปดแวน
แปดแวนนั้นเลย
อืม
เก็บรูไว้มันตีทำไม
โอ้ อ้ามันไปแล้ว
อ่ะแวน
อีจิมังกาโร่
สองได้
สองร้อย
อืมอืม
ทวินไดรฟ์ โฮโฮอันติเมทสไตล์
นี่อันนี้อันนี้ลุกได้ไหม
ลุกได้ลุกได้
แต่แค่แต่ข้ามเสร็จ
อืม
จนกว่านี่จะออกไปสนาม
ใช่ใช่
ใช่
ทำไงให้มันออกไป
ไม่มารีสิ
ดิสิต
เซอร์เคิล
อืมต้องมา
จบ ไลโด
แต่พี่เป้เขาไม่รู้หรอว่าไอ้เดตินี่มันทำลายเซอร์เคิลได้ คือเขาบอกทำไม
ลืม
แบทช็อตวาริเอลไอ้กาเบรียลพิบ
ก็แกยังงงอยู่แกมายิงไอ้นั่นไงแกยิงตัว sniper
ถ้าเป็นถ้าเป็นพี่เล่นพี่เอาแล้วพี่ไม่เอาไว้หรอก
อืม ก็งง
อืม
ก็แกยิง sniper แล้วแกก็บอกว่าเอ้ยมันยิง circle ได้หน่อยแกถึงมาเอาไอ้ก๊อตจี้หรอ
อืม
คือเก็บก๊อตจี้ไว้ทำไมก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็ตาย
เก็บไว้ทำไมไม่รัก
เดี๋ยวก็โดนก๊อตจี้ทุบจนตาย แล้วก็เจอเลด
สกิล เออเอาเอาลง
กิฟฟินใช้ไม่ได้ร้อง
สบัสหนึ่งใบ
แล้วยุคนี้นารู้มันจะเล่นยังไง
ก็ดูก็ดูคางี
อ๋อได้ นารุมันต่อยอ
ต่อยเล่น มันต่อยเล่นไงมันต้องใส่ตัวต่อยเยอะ
ฮิวหนึ่งใบ
เล่นเล่นเล่นอะไร
งานตัวเอง
กวาดเลียไง
ไม่ได้แล้ว
สกิล
ใส่กวาดเลีย
เออเล่นเล่นอะไรไม่ได้ต่อยอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้เลย
เช็ค สแตนทิกเกอร์เกตโต้ห้ามสแตนได้ไหม
ใส่บวกพลัง
และและยก
สแตนได้
ถ้าเกิดใครไม่ได้เก็บไอ จี อาร์ ไปนะไว้เยอะๆนี่คือเรียบร้อยเลย
สี่พัน
จี อาร์ ต้องใส่สักสามตัว
ห้าพัน
เดี้ยงแล้วอ่ะ
ไว้ต่อยเล่นต่อยเล่นต่อยโลน
โอ้เป็นพี่พี่ใส่สี่ มันใส่มันใส่ตัวอื่นมามันก็ไม่ได้ใช้อะไร
ใช่
ที่เหลือเอามาบวกพลัง
เออ
ที่เหลือไอ้บัตเตอร์ก็เอามาเปิดได้บัตเตอร์มันเอามานี้
บังกาเนแทร็ก
ไม่ประเด็นคือมันโดน
นั่น
resist กันเยอะไงตัวมันก็ยืน resist กันหมดถ้าถ้าเราไม่เน้นใน
ขอ
ขอห้าพัน
ตัวนั้นคือมันก็จบแล้ว เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้เหมือนกันนะนารุ
เพราะไอ้บัตเตอร์มันให้เขาเลือกใช่ป่ะไอ้บัตเตอร์เอาออกได้
อืม
วันตีสกิลเข้าโซ่
อืม
จนหนึ่งใบสกิลที่ก่อน
ไอ้บัตเตอร์มันคือหลับ
resist เอาออกไม่ได้
ความโลภปะล่ะ
อ๋อเขาเลือกนี่หว่า
โห
เขาเลือกออกเขาก็เลือกแต่เขาไม่เลือกรีสิตเขาไม่เลือกตัวอื่น
ไม่มันเลือกไม่ได้ skill มันเกิดจากอีกฝ่าย
เขาเรียกความโลภ
เจ้าตัวอยากหยิบก็หยิบไม่ได้เลือกมันไม่ได้
สแตนพลังข้าง
ก็คือต้องไปเลือก
มันเหมือนมันเหมือนแฟนทอมอ่ะ ไอ้แฟนทอมบัตเตอร์ไอ้
เขาต้องไปเลือก
สามหมื่นหก
ตัว
ตัวอื่น
เออเขาต้องเลือกตัวอื่นมันบังคับให้ไปเลือกตัวอื่นเพราะไอ้ตัวนั้นมัน resist เลือกไม่ได้
ทีนี้ก็นั่นไงกลับไปเล่น
ชมพูซะ
Shadow Phantom
เต็มตาเลย
เอื้อ
รีสิตเหรอตาย
สแตน
ไม่มันมันว่าไม่มีผลกับโนวาป่ะ
เต็มตาเลยครับ
ทำไม
โนวามันชี้ตาตัวเอง
อันนี้คือมันมีไม่มีสกิลแล้วปะ
อ่ะพอออกตาตัวเอง
ฮะ
มีอะไรไหมสกิลมัน
ไปปุ๊บมันกินได้ทุกตัวเลย
ก็เมื่อตีบวกหมื่น
เออก็มีไอ้กอจี้ตัวเดียวที่กินไม่ได้นอกนั้นก็
มือเลยเหรอ
เออบวกหมื่นแต่ไม่มีตัวสแตนในแถวมันแต่มีไม่ติด
คือตายหมด
มันก็จับนอนได้ปะเด็กมัน
กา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 
คิดไปเอง
ตีแม่งไงตีไปเลยเอามันไส้ขอกาก่อน มือสี่เบาๆ
ที่ครับ
แคปโคโป
กัดโง่ สามหก
จี อะไรครับ
มีประวัติในสกิลเนี่ยไม่มี
เกมนี้เหมือนจะเดินกันเร็วเว้ยเจ็ดนาทีแล้วไปสี่กับสามแต้มแล้ว
ผมไม่ยืนไปนี่ไง
แอนดอร์ สกิลก่อนไลฟ์เฟสขอความหน่อย
ความอีกแล้ว
ดูดดูดแดม มหาเวทดูดดาว จวบใบเดียวพอบอส
เอาไปเดียววะ
ใบเดียวใบเดียวเกินไป
มึงมึงมึง
ใครเลือก
มึงแรงไปแล้วไอ้เหี้ย
ใครเลือก
มึงแจกเหรอ
ใครเลือก
มึงอะ
ผมเลือก
เออ
เอา
ใช่ป่ะใช่ดิ
ใช่อีกฝ่ายเลือก
คู่แข่งเลือก
เออจำได้อยู่
การ์ดที่หงายของตัวเอง
ก็เหลือพีจีไว้สิครับ <laughs> ได้สกิลได้
มหาเวทดูดดาวจวบหายไป
อันนี้กระโปรงแล้วหายแล้วลงอยู่พี่บอยไม่ให้สกิลถาม
เดี๋ยวมันก็ใช้อีก
เอาก่อนตามเสียบเอาก่อน
ใช่ อืมสกิลฐาน
แปะ เอาเรามัน
ทำไมต้องเป็นเลนนั้นด้วยวะมันไม่เอาเลนนี้บ้างอะ ไม่เข้าใจอะ
สกิล โอเวอร์เวม หงาย จัวสาม
ไม่เสีย
มันไม่เลท
อ๋อไม่ได้นอน
มันเป็นแผนของผมผมรู้ว่าเล่นอย่างนี้ผมเลยไม่คอตัวไง พอเราผมโลภแล้วสแตน
แต่แต่เขาได้มือแล้วนะ
อืม
ก็ช่วยแผนมันก็ไม่ได้อยู่ดี
สกิลพีจี
ไอ้ผมไม่ตีเลยเลยสแตนตีไป
บาย
เขาช่วยแล้วเนี่ย
จัวหนึ่ง
ทำมาทำอะไรไม่ได้
เรื่องไหนแดม
ได้บอกก็ตายแล้ว
ต้องดูว่าไอ้ตัวนี้มันอ๋อตัวนี้ไม่บินว่ะมันไม่เอามันไม่ยอมยัด แดมก็จะหมด
อะไร
Paralyze
ไม่เข็ด สแตนค่าจะไม่เข็ดงั้นเลยหรือ
เวลาหาตัวอะไรชี้ circle แม่งเอาไอ้เหี้ยเนี่ย
อืมมันไม่มีดิแต่ว่าเป็นทาเจียกินแม่ม
จริงจริงหน้าชี้เลนเนี้ยห้ามลงมันปล่อยให้มันคาทิ้งไว้ให้มันคาตัวลิสิตทิ้งไว้ไงแล้วมันลุกไม่ได้อยู่แล้วแต่นี่
มันลุกได้พี่มันเสร็จไม่ได้เฉย
อืมรู้ไหมไอไอไอเกสอง
อ๋อมันเสร็จไม่ได้เฉย
ซึ่งหมดแล้วด้วยว่ามันเหลือมันออกมาสามใบแล้ว
ใส่สี่ แวนเลย
แรงไหมน่ะ
ก็บูทหมื่นหนึ่ง
ไอ้นี่ไม่ติด เหลือเหลือนี่หนึ่ง
ใช่ไอ้นี่ไม่ติด บูทหมื่นหนึ่งตี หมื่นห้า สองหก
เริ่มต้นสกิล โอ้ท็อปหนึ่งใบเข้าความ
อ้าว
เรสคิว
บอกความอืม
ดาเมจทริกเกอร์
อืม
เช็คเกอร์
หมด <laughs> ใช้อย่างนี้หมด
ไม่พอไม่เอาขายห้าพันเพราะมันเขาสองหมื่นถูกไหม
ใช่ขอสองหมื่น
ตัวนู้นไงไม่ได้ห้ามเสร็จไม่ใช่เหรอ
ให้มันยืนหล่อก่อน
เออไอ้นี่ตีเออเออไม่ได้ห้าเสร็จ
เออไม่ได้ห้ามเสร็จไม่ใช่เหรอตัวนู้น
แต่ห้ามลุกใช่ไหมล่ะ
เออแต่มันลุกไม่ได้แล้วตอนนี้
สแตนมันจะออกผมเก็บไว้เผื่อสแตนมันออก
ตอนนี้ขาสั่นอยู่
แวน
นึกนึกถึงสภาพอ่ะนึกนึกถึงสภาพการ์ตูนแบบนั้นแล้วก็ ขาสั่นขยับไม่ได้
คีคีแวนพลังข้าง
แค่นี้แหละ
คีคีแวนพลังข้าง
จบ
สแตนพลังข้าง
โอ้โห
จบไว
ไปแบบงงๆ
โผ ผับเพ
<laughs> แตก
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
มันแตกแบบ